สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม
สวยมากเลยนะคะทุกคน
เสือพาไปนะฮะ
นี่มีไฟโชว์สีชมพูตรงข้างล่างนู่นแล้วก็เข้านู่น
นี่คือบรรยากาศจาก สวนนงนุชนะฮะ รีวิวคลิปที่สองของ เสือพาไปใน การมาท่องเที่ยวครั้งนี้นะฮะเที่ยวไทยไปกับ ที พี นะครับผม ออโรราเซอร์ เซราทอปส์ จะเป็นหลากสีนะฮะ
โอ้
<laughs> ผสมผสาน สองชนิดสองพันไว้ด้วยกัน
สองชนิด
เออ โอ้
เดี๋ยวเราต้องไปก่อนเดี๋ยวฝนจะตก
เออต้องรีบไปก่อนฝนตกอ่ะเด็กๆ รู้หรือยังเขาจะพาเราไปไหน
ไม่รู้ค่ะเขาจะพาเราไปไหน
สวนเก้าพญานาคราช ตื่นเต้นไหม
เราจะไปสวนเก้าพญานาคราช
เออนะฮะคุณเก๋ผู้จัดการประชาสัมพันธ์บอกว่า ลุงกับป้าต้องชอบแน่ๆนะแน่นอนครับผม
โอ้แน่นอนเลยฮะ เฮ้ค่ะ
โอ้ตรงนี้ก็สวยนี่ มีไอ้น้ำ
ระวังลื่นนะลูก
อ้าวมีห้องอาหารอินเดียด้วยนู่น นะเพราะว่าที่นี่นักท่องเที่ยว นะอินเดียก็เยอะนะฮะอินเดียรัสเซียคนจีนนะครับเยอะมากนะฮะ
เราเลยด้วย ซึ่งทำไม่แข็ง
อ่าจะมีอยู่ห้าจุดนะคะจะมีอยู่ห้าจุดก็คืออ่า ศาสนา อาหารใช้ประจำได้นะคะทุกคน แล้วก็โซนพญานาคเพิ่มมาใหม่ แล้วก็เอ่อ
พืช
โซนพืช
แล้วก็โซนสัตว์
แล้วก็โซนสัตว์นะคะทุกคน
นี่นะฮะคือให้ความสำคัญ
ครบหมดเลยอันนี้คือโซนพิพิธภัณฑ์
โอ้โห สวยมาก อือหือ หลวงพ่อยิ้ม
ไปวัดมาหลายวัดเป็นไงมีพี่ พระพุทธรูปเนี่ยจำลองพระพุทธเจ้าอ่ะ อืม
โอ้สวยมาก
เอาด้านในด้านในมีเข้าไปเพิ่งกำลังจะเปิดให้เราข้างในนะคะทุกคน ใช่ค่ะคุณเสือยังมีข้างในนะคะ
ครับสวัสดีครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้สวยงามจริงๆนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
ด้านในเลย
พิพิธภัณฑ์พระพุทธคุณนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
ประเพณีไทยเด็ก
พระ พระเศรษฐีนวโกตินะฮะ อ่ะไปดูข้างในกันนะครับคุณผู้ชม
คนของคนไทยด้านหลังก็จะผสมผสานเป็นวัตถุมงคลของคนจีนก็จะมีทั้งเจ้าแม่กวนอิมเทพเจ้ากวนอูหรือว่าด้านหลังเป็นเหรียญนักษัตริย์นะครับ
ฝากพี่ถือด้วย
อืม
กวนอูนี่
เนี่ยไม่กระเป๋าเสื้ออะไร
เรือน้ำ
กระชันมาก หลวงปู่เทพโลกอุดร
ครับหลวงหลวงปู่เทพโลกอุดรครับก็ดับขันตนเอง ท่านทรงคอยอยู่ในป่าเพื่อคอยช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์ให้รอดปลอดภัยจากอันตรายที่อยู่ในป่านะครับแล้วก็ให้บรรลุธรรมได้เร็วขึ้นนะครับ
อื ม อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ
อ๋อนี่นะครับ
เรามาที่นี่เหมือนได้
เป็นพระเกจิดังในสมัยอยุธยาก็ประมาณ
ครับ
สี่ห้าร้อย ปีนะครับตามอายุ
ครับ
เหมือนเราได้มามาไหว้พระทุกวัดเลยดังๆ
เหมือนรวม
ด้านนี้ พิเศษมากครับจะเป็นวัตถุมงคลที่สร้างขึ้นจากหนังควายเผือกนะครับ
พระ ศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศมาไว้เลยนะ อ๋อ
ใช้วิธีการเขียนลวดลายบนหนังควายโดยการใช้ความร้อนจากก้านธูปค่อยๆลนค่อยๆจี้ที่หนังให้หนังพองขึ้นมาตามความร้อนเป็นลวดลาย
อืม
พิพิธภัณฑ์เราก็เปิดให้นักเรียนเข้าชม นะครับนักเรียนนักศึกษาเข้าชมฟรีนะครับ
ครับ
แต่ว่าลูกค้าทั่วไปเราก็เหมือนกับว่าร่วมทำบุญเพื่อสืบพระศาสนาท่านละหนึ่งร้อยบาทเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าบำรุงสถานที่นะครับ
ครับ ครับผม
ด้านนี้พิเศษมากก็จะเป็นสมเด็จโตพัดยศหน้าตักยี่สิบนิ้วนะครับ
อ๋อ
สร้างขึ้นในสมัยวาระเฉลิมฉลองการครองราชย์ของรัชกาลที่ห้าปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดครับ อัญมณีที่เราเห็นจะเป็นของแท้ดั้งเดิมทั้งหมดนะครับ
ร้อยกว่าปีแล้ว
ใช่ครับประมาณหนึ่งร้อยหกสิบปีครับ
ร้อยหกสิบปีนะฮะ
เกือบหนึ่งร้อยหกสิบปี
ยิ่งใหญ่มากเลย ข้างในก็คือแบบคนเยอะ คนลุกเลยไปไหม
วัตถุมงคลที่เราเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นในยุคของสมเด็จโตนะครับซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังในสมัยรัชกาลที่สี่ที่ห้า
ครับ
ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังประมาณยี่สิบปี
เอฟ ซี
อื
แต่ละคน
ม
ทุกท่านนะถ้ากลับมาประเทศไทยแล้ว ไม่มาไม่ได้แล้วเนี่ย มากเลยนี่ขนาดแค่
ตัวนี้ก็จะเป็นรูปหล่อสมเด็จโตนะครับมีทั้งเปียกทองแล้วก็ประดับอัญมณีครับ
อืม
สวยงามมากเลย
ครับทำพิธีพุทธาภิเษกเพื่อถวายสมเด็จรห้าตอนขึ้นครองราชย์ครั้งแรกครับ
อ๋อ
เนี่ยลูกเป็นไง
ตัวที่วางไว้เล็กๆนะครับที่เหลือจะเป็นมหาสังหมดเลยเราเอาหอยสังธรรมดาสามตัวเล็กวางให้เปรียบเทียบ เวลาเราถือสังหรือรดน้ำสังอยู่ในมือนะครับตัวสังจะเปิดออกฝั่งซ้ายแต่มหาสังจะกลับกันครับจะเปิดขวา
มีหนึ่งในล้านนะฮะ หนึ่งในล้านที่เวียนขวาปกติหอยสังจะเวียนซ้ายนะ
ความรู้ใหม่นะคะทุกคนความรู้ คือเราไปที่ไหนเราจะมีความรู้ใหม่ๆเข้ามานะคะ
ด้านนี้จะเป็นพระสมเด็จองค์ใหญ่นะครับ
ยังไงกลับยังไง ด้านแหลมมา
อืม
เอาไว้ตั้งบูชา
หาเราเหรอ
นี่ครั้งแรกเลยนะที่เรามา
ขวามือก็จะเป็นพระรอดจากขุมมหาวันที่จังหวัดลำพูนนะครับ
พระรอด
ไหที่เราเห็นจะเป็นไหที่ขุดขึ้นจากใต้ฐานเจดีย์ที่จังหวัดลำพูนนะครับ
อ๋อ
วัดพระธาตุหริภุญชัยครับ พระรอดก็เป็นหนึ่งในพระเซตเบญจภาคีห้าอย่างนะครับตามประวัติก็คือพระรอดเนี่ยก็จะมีอายุเก่าแก่ถึง หนึ่งพันสามร้อย ปีครับ
หนึ่งพันสามร้อยปี
หนึ่งพันสามร้อยปีนะครับ
ซ้ายมือจะเป็นพระสมเด็จประดับด้วยตัวละครโขนนะครับสร้างขึ้นจากช่างในวังนะครับสมัยรัชกาลที่สี่ครับผม
สร้างจากในพระราชวัง
ก็จะเป็นเนื้องานวิจิตรละเอียดมากครับ
ถ้าใครดูคลิปป้านะคะป้าจะลงประมาณสักสี่
วันที่เปิดพิพิธภัณฑ์เมื่อปีที่แล้วนะครับก็มีเซอร์ไพรส์จากทางประเทศกัมพูชานะครับ
ครับ
อ๋อ
รองสมเด็จสังฆราชได้นำพระที่แกะจากแร่ศักดิ์สิทธิ์แร่มงคลของประเทศกัมพูชานำมามอบให้ที่พิพิธภัณฑ์นี้นะครับ
อ๋อ นี่นะฮะ
แร่นี้จะเป็นแร่นพเก้านะครับมีที่เดียวในโลกนะครับพบที่เกาะกงประเทศกัมพูชาปกติแร่นี้เนี่ยเป็นแร่มงคลของประเทศเขาห้ามนำออกนอกประเทศถ้าไม่ได้รับอนุญาตครับ
ครับผม
ถัดไปก็จะเป็นตู้สมเด็จองค์ปฐมนะครับพระกิ่งโกบเรศแล้วก็พระสยามเทวาธิราชครับเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยได้เจอว่าพระสยามเทวาธิราชจะเป็นปางยังไงนะครับ จะได้ชมกัน ให้รูปให้กับคุณโต้งนะครับ
กษัตริย์จิกมี่จากประเทศ
ภูฏาน
จิตตี้
ภูฏาน
ก็จะมีพระราชสารไร้พระหัตถ์
จิกมี่
จิกมี่
ของท่าน
ครับ กษัตริย์
เป็นพระพุทธรูปที่สร้างจากดินเหนียวซึ่งเป็นดินดานนำมาจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
อืม
ของประเทศภูฏาน
จากประเทศภูฏาน
เรานะครับเวลาไปวัดนะครับเข้าวัดทุกวันพระนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปต่อที่สวนพญานาค
ไปสวนพญานาคต่อเลยครับ
ใช่ครับ
โอเคค่ะใช่ค่ะ
อาจจะต้องไปต่อแล้ว
เยอะมาก
สมเด็จวัดระฆังประดับบนแผ่นกระดานนะฮะ
สมเด็จวัดระฆัง
พนมมือไว้ ความโชคดีจะมาแล้วแหละ
ครับ เดี๋ยวไหว้พระด้านหน้านะครับ
เดี๋ยวเชิญด้านหน้าครับด้านหน้าจะ
อ๋อ นี่นะครับ
รอดมาก
จุดไหว้พระนะฮะคุณผู้ชมนะครับ
จุดไหว้พระอ๋อตรงห้องก็จะมีจุดไหว้พระตรงนี้
มาถ่ายรูปตรงนี้สวยมากครับ เดี๋ยวต้องไปสวนดอกไม้พญานาคต่อ
ครับผมนะฮะ ขอบคุณท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ